สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Therunningboy นะครับ วันนี้มีคำเรียกร้องมานะครับ ก็เอารองเท้า สอง คู่นะสองแบรนด์นะ มาเปรียบเทียบกันนะครับ แบรนด์แรกก็จะเป็นกังฟูนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูรูปลักษณ์อัตลักษณ์กันก่อนแล้วกันนะกังฟูกับ Apex Beat นะครับ รุ่น Swift นะครับ รุ่น Swift ก็เพิ่งรีวิวไปเมื่อวานนะ วันนี้เอามารีวิวอีกทีนึงนะครับ ไปดูกันดีกว่าว่า สอง แบรนด์นี้ สอง คู่นี้มีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับ ผมว่าจริงๆก็เป็นกระแสที่มีความน่าสนใจนะตั้งแต่รุ่นกังฟูเปิดตัวมานะครับ ก็หลายๆท่านใช้แล้วหลายๆท่านก็ชอบนะคนซื้อใช้เยอะมาก ส่วนเจ้าตัว Apex Beat รุ่น Swift นี่ออกมาก็คนก็สนใจใช้กันเยอะมาก แล้วส่วนตัวก็เป็นคนที่ชอบด้วยชอบด้วย จริงๆแล้วตัวกังฟูก็ชอบนะ แต่กังฟูพอดีไซส์ของกังฟูอ่ะผมใส่ สองเก้าห้าเนาะตอนเนี้ยแล้วผมใส่กังฟูแล้วหัวรองเท้ามันมันแทบจะไม่เหลือ space ผมก็เลยไม่ค่อยชอบ เพราะว่ามันจะอึดอัดหน้าเท้าไปหน่อย ผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะใส่เผื่อรองเท้าเยอะเหมือนกันผมเท้า สองเจ็ดห้า จะใส่เผื่อไป สองเก้าห้า นะครับ ก็เอามาดูรูปร่างกันก่อนนี่ กังฟูเฟิบ นี่ Apex Beat รุ่น Swift นะครับ สังเกตอะไรไหมที่มันแตกต่างกันไหมครับ จริงๆแล้วมันก็จะมีความใกล้เคียงกันแหละนะ แต่ว่าไอตัวกังฟูเนี่ยครับตรงโฟมอ่ะตรงนี้ตรงนี้คือแผ่นคาร์บอนเนาะตรงนี้เขาคาร์บอนจะอยู่ชิดระหว่าง ระหว่างตัวโฟมตัวนี้กับตัวนี้มันก็จะมีเนี่ยมีริ้วรอยอยู่ตรงนี้ครับเขาก็จะมีตัว carbon paste เนี่ย carbon paste อยู่ด้านด้านตรงนี้เหมือนกัน แต่ gap ของ เอ่อ Apex Beat นะครับเนี่ยตรงอย่างหน้าเท้าอย่างเงี้ย gap มันจะน้อยเนาะแต่เนี่ยโฟมเขาจะมากโฟมเขาจะมาก แต่ในความของโฟมของเขาอะ โฟมของเขาจะค่อนข้างแข็งเนี่ยเดี๋ยวผมจะบีบระหว่างโฟมสองอันนี้ให้เนี่ย ผมบีบระหว่างโฟมสองอัน คือจริงๆแล้วโฟมของของทาง Swift เนี่ยครับ ค่อนข้างจะนุ่มเด้งกว่า อันนี้เขาก็จะมีความ firm กว่า ตอนใส่ เขาก็มีความ firm ค่อนข้างจะมาก แต่เขาก็ถ้า ส่งแรงไปเขาก็เขาก็ตอบสนองกลับมาได้ดี แต่ว่าเขาจะค่อนข้างจะออกแนว firm firm โฟมเขาจะ firm กว่าตัว Swift เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยมันก็ gap มันกว้างกว่าเนาะโฟมมันก็ตรงนี้มันหนากว่าใส่แล้วรู้สึกว่า support ดีกว่าสำหรับคนที่ชอบสาย support support นะก็จะรู้สึกว่ากังฟูจะ support ได้ดีกว่า Swift นะแต่ตอบสนองการเด้งตอบสนองผมว่า Swift ดีกว่าในในในที่ผมได้ทดลองใช้นะครับ แล้วก็เนี่ยก็กังฟูนี่ผมก็ใช้มาประมาณ สองร้อย กว่ากิโลละ แต่ตอนหลังพักพักใช้ครับเพราะว่าใส่แล้วเคยเคยใส่ไปประมาณ สิบ กว่ากิโลเนาะก็มีอาการบีบหน้าเท้าเจ็บๆหน่อยผมก็เลยไม่หลังจากนั้นผมก็เลยไม่ได้ใส่คู่ไหนที่ทำให้ผมเจ็บเดี๋ยวนี้ผมจะไม่ค่อยได้หยิบมาใส่นะเอาอัตลักษณ์ของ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 สองฝั่งก่อนเนี่ยทางไหนหน้ากว้างเนาะ หน้ากว้าง ผมว่าเหมือน Swift จะกว้างกว่า แล้วก็ ด้านด้านเท้า ก็ผมก็กังฟูจะแคบกว่านะ Swift จะกว้างกว่าตรงคอดตรงกลางเท้านะครับ แล้วก็ส้นเท้าส้นเท้าอันนี้ก็จะเล็กกว่านิดหน่อยเนาะอันนี้จริงๆแล้วว่าความเสถียรภาพผมก็ยังรู้สึกว่ากังฟูก็เสถียรภาพดีนะแต่ถ้าสองคู่นี้เสถียรภาพในการเดินผมให้ Swift ดีกว่าเนาะ แล้วก็นุ่มเด้งอันนี้อยู่ที่แล้วแต่ firm นะอยู่ได้อยู่ที่แล้วแต่คนชอบนะถ้าชอบแบบ เด้งเด้ง firm firm หน่อยเอาผมว่าอันนี้ firm กว่าแต่ถ้าแบบชอบนุ่มๆเด้งเด้งได้ feel แบบตอบสนองเร็วๆหน่อยอันนี้ดีกว่า ถ้าให้คะแนนผมผมไม่กล้าให้คะแนนเนาะผมว่าสองคู่ก็มีจุดดีจุดเด่นที่แตกต่างกันนะ ก็ไปลองดูเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาไปชั่งน้ำหนักก่อนไหมชั่งน้ำหนักก่อน นี่ ชั่งน้ำหนักตัวกังฟูเนาะกังฟูสองร้อยสามสิบห้านะ กังฟูสองร้อยสามสิบห้าที่ไซส์สองเก้าศูนย์นะครับสองเก้าศูนย์ ฟึบนี่เราไปเอาตัว Apex Beat Swift สอง สองสามนะครับตัว Apex ก็ก็เบากว่านะเบากว่าตัวกังฟูตอนแรกอะผมไม่ได้หยิบกังฟูมานานเนาะพอหยิบกังฟูยังรู้สึกว่าเอ้ย กังฟูแล้วก็ไซส์เล็กกว่าเนาะหยิบขึ้นมาเอ้ยกังฟูเบาจังเลยทีแรกยังนึกว่ากังฟูจะเบากว่านะพอหยิบขึ้นมาเออ Swift Swift เบากว่าเบากว่าหลายกรัมอยู่เหมือนกัน ก็ลองดูถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองใส่แล้วจะบอก feeling ของของการใส่อีกทีนึงเนาะแต่อันนี้ก็ดูให้ดูความแตกต่างของของตัวโฟมเนาะของลักษณะกายภาพเนาะด้านหน้าเท้าแล้วก็ส้นเท้าอะไรต่างๆนะเดี๋ยวไปลองใส่แล้วเดี๋ยวผมบอกอีกทีว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นสัมผัสเนาะของของรุ่น Swift จะอยู่ขวานะครับแล้วก็กังฟูสามจะอยู่ซ้ายเนาะผมก็รู้สึกได้ว่าผมรู้สึกได้ว่าถ้าเอาความ firm ฝั่งฝั่งซ้ายจะรู้สึก firm แน่นเหยียบได้กระชับกว่าแล้วก็ตรงตรงหน้าเท้าที่เราลงอ่ะรู้สึกว่าตรงนี้เขาจะมีมีความหนุนของเรามากกว่านะครับแต่ว่า Swift ก็จะมีความแบบแฟตกว่าเนาะ อันนี้เราเหยียบ Swift ข้างเดียวก่อนนะ Swift ก็เด้งเด้งดีจริงๆแต่ก็รู้สึกว่าเขาเขาบางเขาบางพอสมควรถ้าใครชอบสายแบบ support เยอะๆก็ ก็จะรู้สึกว่ากังฟูดีกว่าผมรู้สึกว่ากังฟูจะ support ได้ได้เมียมากกว่านะครับ เพราะว่าตัวโฟมเขาค่อนข้างจะหนากว่านะตรงตรงที่เราเหยียบเนี่ยความจะจะแตกจะแตกต่างเลยตรงหน้าเท้านะครับเพราะว่าตรงเนี้ยโฟมมันโฟมมันโฟมมันเยอะมากก็เทียบกับ Swift มันจะบางไม่ไม่มากเนาะ ลองลองดิว นี่กังฟู นี่ Swift Swift จะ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 นุ่มแล้วก็เด้งมากส่วนกังฟูจะมีความ firm เอาส้นส้น ส้น เนี่ยเหยียบลงไป firm มากเลย firm มาก firm มาก firm มาก ส่วน Swift จะเด้ง ลงเต็มเท้า มีเด็กป่วนมีเด็กป่วน
เด็กปวดอะไรเนี่ย
เด็กป่วนเด็กป่วน เราลองท่าดิว
ไม่เด็กกำลังดูท่าอยู่
ไม่ได้ลองวิ่งนะแต่จริงๆผมก็ใช้ทั้งสองคู่มาพอสมควรแล้วเนาะก็พอจะอธิบาย feeling ของรองเท้าได้ก็แต่กังฟูไม่ได้หยิบมาใช้นานอยู่พอสมควรนะครับก็เลยแต่ก็สุดท้ายก็ยังผมก็ยังจำ feeling ของเขาได้กังฟูจริงๆก็เป็นรองเท้าที่ตอบสนองดีเนาะแล้วก็วิ่งก็ความความภาระของเขาก็ไม่มีหรอกจริงๆแล้วก็เป็นรองเท้าที่ผมก็ชอบเหมือนกันใส่แล้วมัน firm อ่ะมันให้มันให้ความนุ่มเด้งเนาะสมัยก่อนก็รู้สึกว่าเขาคล้าย next percent นะในในความรู้สึกเรานะแต่ว่าพอใส่แล้วอ่ะเขาก็จะมีความ firm กว่ามีความ firm กว่ามากอยู่พอสมควรเนาะแต่ส่วนถ้าเทียบกับสองคนสองสองรุ่นนี้มีที่ที่หลายๆท่านถามมาก็คือผมรู้สึกว่ากังฟูเนี่ยมันให้
ขอวิ่งเล่นอีกสามนาที
ได้ได้กังฟูเนี่ยครับเขาจะมีความแบบกังฟูเขาจะมีความแบบค่อนข้างจะ firm แล้วก็ support ได้ดีกว่าเนาะส่วนการวิ่งการลื่นไหลการลงเท้าสมกังฟูก็ไม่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 ต้องรู้สึกว่าต้องจูนอะไรกับเขามากนะใส่แล้วก็วิ่งก็ก็ได้เลยก็เป็นรองเท้าที่ใส่ง่ายนะแล้วก็ ใส่ดีนะจริงๆแล้วเป็นรองเท้าที่ใส่ดีแต่ว่าสมมติว่าถ้าสองคู่นี้ถ้าถามผมนะผมรู้สึกว่าเออ Swift จะซิ่งกว่าจะทำเวลาได้ดีกว่าเพราะว่า Swift ค่อนข้างจะเบาแล้วก็ไม่ได้เป็นภาระเท้าแล้วก็รู้สึกว่าตอบสนองตอบสนองกับกับกับ feeling ที่เราต้องการได้มากกว่าคือกระทืบเท้าลงไปเด้งตอบสนองกลับมาได้ดีนะครับก็ส่วนกังฟูก็จะมีความลื่นไหลได้มากกว่าส่วนส่วนการลื่นไถลก็ผมรู้สึกว่ากังฟูก็กังฟูก็ก็ก็เหนียวดีผมรู้สึกว่ากังฟูยังยังเนาะถ้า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 รู้สึกว่าความลื่นแต่ความ stable ผมก็ยังยกให้ความความมั่นคงนะผมก็ยังยกให้ Swift นะก็ลองดูถ้าถ้าใครชอบรองเท้าที่มีความ firm เนาะเหยียบไปแล้วรู้สึกว่าไม่ไม่ไม่แฟตมากไม่ติดพื้นมากกังฟูกังฟูกังฟูนี่ตอบก็ให้ให้ให้การบ้านนั้นดีให้เขาเรียกอะไรให้ feeling นั้นดีก็คือ firm เท้า firm เท้าแล้วก็นุ่มเด้งดีแต่ว่า ถ้าเอา feel แบบนิ่มๆเด้งๆตอบสนองดีๆก็คู่นี้ถ้าทำ พี บี เนาะแล้วก็ไม่ไม่เป็นภาระนะยังไงก็ ขอแป๊บเดียว <laughs> ขอแป๊บเดียว <laughs> ยังไงก็คลิปนี้นะถ้าถ้าลองเปรียบเทียบกันดูเนาะก็ลองดูถ้าถ้าเผื่อมีท่านไหนกำลังมองหาอยู่แล้วก็ชอบ feeling แบบไหนที่มันแตกต่างกันหรือถ้าท่านไหนอยากจะให้เปรียบเทียบกับอะไรถ้าที่บ้านยังพอมีอยู่หรือถ้าหาได้ไม่ยากก็เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกันนะครับยังไงคลิปนี้ก็ฝากขอลาไปก่อนนะก็ฝากสองคู่นี้ไว้ก็เอามารีวิวให้ให้หลายๆท่านได้ดูเนาะว่าหรือว่ากำลังตัดสินใจนะจะได้รู้ว่า feeling สองรองเท้าเป็นยังไงพอดีบอยได้ได้ลองทดลองใช้ทั้งสองคู่แล้วก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน vlog ถัดไปนะครับบ๊ายบาย มาเสร็จ